คลิปนี้ Follow me Dad พาทุกคนไปเที่ยวกันที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ ประเดิมที่แรกของทริปนี้ Chlorophyll Melon Farm ที่นี่เขาเป็นร้านอาหารที่มีฟาร์มปลูกผักปลูกเมลอนของตัวเอง คือเขาปลูกเองแล้วก็นำมาทำอาหารให้พวกเรากินนะคะ อ๋อ แล้วก็ฟาร์มที่เนี่ยไม่เสียค่าเข้านะคะ นี่ผักสลัดน่ากินมาก ดูดูมะเขือเทศสีแดงๆเขียวๆน่ากินจัง และนี่ฟาร์มเมลอนค่ะ เขารดด้วยน้ำแร่ธรรมชาติด้วยนะจ๊ะ และนี่คือที่พักของพวกเราในทริปนี้ Land of Us Camp ที่ที่มีแต่พวกเราเท่านั้น เข้ามาก็ร้องว้าวสูงๆเลยค่ะ ดูสิ นี่พื้นที่กว้างๆสีเขียวๆ โอบล้อมไปด้วยภูเขา มีห้องแอร์เย็นๆ มีที่นั่ง outdoor ให้ทำกิจกรรมร่วมกัน ที่สำคัญห้องพักที่เนี่ยเขาเป็นรถบ้านค่ะ แต่ก็มีบ้านน็อกดาวน์ให้ด้วยนะคะ บ้านแบบนี้จะมีให้สองหลังค่ะ ซึ่งข้างในก็กว้างแล้วก็มีห้องน้ำในตัว แต่พวกเราเลือกนอนรถบ้านกันค่ะ คันนี้เลย เป็นครั้งแรกที่พวกเราทุกคนได้มาสัมผัสกับการนอนในรถ ซึ่งมันก็แคบแล้วค่ะ แต่ว่ามันก็มีครบทุกอย่างจริงๆ เหมือนนอนอยู่ในโรงแรม แต่ได้อารมณ์แบบมาแคมปิ้ง มาผจญภัย เด็กๆตื่นเต้นกันสุดๆไปเลย
ห้องนี้ ห้องนี้เอาไหมป๊าป๊านอนห้องนี้กันไหม ก็จะมีเตียงนี้กับเตียงนี้
Probably sit.
แล้วข้างบนไม่ต้องนอนนอนข้างล่าง
Just jump down
ให้มันนอนนั่นก็สองคนก็ได้สามคนนอนตรงนู้นแล้วป๊าป๊าก็นอนนี่คนหนึ่ง
Secret.
เอาป่ะนอนบ้านเลยเอาป่ะหรือจะไปนอนห้องข้างในที่เป็นบ้าน
I get some big
แล้วนี่ห้องน้ำเนี่ย this is the
รถบ้านที่นี่มีทั้งห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำในตัวครบค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
Yes, there inside there.
อันนี้เป็นรถบ้านอีกหลังหนึ่งค่ะ หลังนี้ก็จะไฮโซหน่อย มีระเบียงหน้าบ้านให้ด้วย ตื่นเต้นกับห้องพักเสร็จก็ไปขับ เอ ที วี กันต่อเลยค่ะ ที่นี่เขามี เอ ที วี ให้ขับเล่นรอบที่พัก เล่นได้ทั้งวันเลยนะคะ นี่ Daddy จะพาเด็กๆไปลุยแล้ว Let's go นี่ขับกันอย่างมัน ตะลุยถนนลูกรัง ขึ้นเนินลงเนิน หืม จริงๆก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีลูกนั่งอยู่ด้วย อ่า มุมนี้วิวสวย แวะถ่ายรูปกันหน่อย ระหว่างที่ไปขี่ เอ ที วี พี่ๆพนักงานเขาก็เซตสไลเดอร์น้ำให้เด็กๆเล่นกันค่ะ ทีแรกก็ยังลื่นกันไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เล่นไปสักทีสองทีแป๊บเดียวเท่านั้น โอ้ ถลายกันไปไกลมาก นี่ มาดูเจ้าสองตัวเล็กซิว่าเป็นยังไง เอ้า อ้าว ล้มไปซะแล้ว <laughs> นี่เจ้าบีบี อุ้ย ก้นกระแทกกันไปคนละรอบสองรอบ ไม่บ่นเจ็บกันเลยค่ะ ก็มันสนุกอะค่ะ daddy ที่นี่เขามีสระว่ายน้ำให้ด้วยนะคะ และก็แน่นอนมันเป็นสระส่วนตัวเฉพาะพวกเราเท่านั้น นี่ไหนๆก็ตัวเปียกกันแล้ว ก็ไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำมาลงสระกันต่อ เจ้าเป็ดกับยูนิคอร์นนี่หมามีเตรียมมาเองค่ะ เด็กๆเล่นกันจนพระอาทิตย์ตกดิน และอากาศก็เริ่มเย็นๆแล้ว ได้เวลาทานมื้อค่ำด้วยกันแล้วค่ะ นี่บาร์บีคิวท่ามกลางอากาศหนาวๆ เขามีอุปกรณ์ให้พร้อมค่ะ ส่วนเนื้อเนี่ยเตรียมมาเอง ว้าว มันต้องอร่อยมากแน่ๆ พนักงานที่นี่บริการดีมากๆมากๆเลยค่ะ จะคอยช่วยปิ้งให้ด้วย พวกเรานั่งทานกันตรงนี้ อาหารอร่อยๆ กับอากาศเย็นๆ แบบส่วนตัวส่วนตัว เด็กๆ enjoy และก็สนุกได้เต็มที่เลยค่ะ และนี่คือส่วนที่หม่ามีประทับใจที่สุด คือแบบอยากลองมานานแล้วค่ะกับแคมป์ไฟที่มีมัชเมลโล่ให้ปิ้งด้วย นี่ ปิ้งกันจนกรอบแล้วก็กินกันเลย
เบียวกินอะไรคะ มันไม่รู้จิ้มอะไร ดูหน้าเชดิหน้าเชแบบ
พื้นที่ตรงนี้คือของพวกเรา Land of Us Camp ที่พักที่อยากให้ทุกคนได้มาใช้เวลากับคนที่คุณรักแบบส่วนตัวส่วนตัว ที่นี่ยังไม่จบแค่นี้นะคะ ยังมีของเด็ดรออยู่ อยากรู้ว่าเป็นอะไร ตามไปดูกันกับ Follow me Dad ในคลิปหน้า บ๊ายบาย